ดูคันนี้กันต่อครับ
นี่
ครับ
ช่วงยาว
คันนี้ อันนี้คือช่วงยาว
อันนี้ช่วงยาวครับ
ทาคูมิ
คันนี้ซื้อตัวท็อปมา
อ่าฮะ
เหมือนกันตัวท็อปแต่ตัวท็อปของช่วงยาวกับของช่วงสั้นไม่เหมือนกัน
ครับ อ๋อไม่ได้เป็น LED
เฮ้ยอันเนี้ย
ครับ
พอมันจอดในโชว์รูมผมไปดูที่
ครับ
Toyota Alive บางนามาช่วงยาวดูไม่มีเสน่ห์เลย
ครับ
อืม
ครับ
ผมพูดด้วยความสัตย์จริงแต่พอมาดูผลงานของเฮียทั้งสองคัน
ครับ ครับ
คันนั้นสั้นนี่ก็ดูไปแล้ว
ครับ
มันดูยาว
ครับ
เฮ้ย ผมว่าสวยพอๆกันนะกลายเป็นว่า ตัวเลือกผมอยากได้ยาวซะมากกว่าละ
ครับ
อืม
โอ้สำหรับ Hilux Champ นี่โหจินตนาการมันแบบเตลิดเปิดเปิงไปได้ไกลมาก
มันเหมือนรถเลโก้ที่ผมบอกในตอนเปิดรายการ
ใช่ครับ
ใช่ใช่
คันหน้ามีอะไรที่เป็น
มันดูแตกต่างมันดูประหลาดมันดูแปลกๆ
แตกต่างจากคันนั้นอ่ะ
สกู๊ป
กี่บาทครับ
3,500
3,500
3,500
ลิ้นหน้า
ของ Wazuma X รวมเป็นชุดเลยทั้งคัน
เพราะว่า ทั้งชุด
ชุดนี้ 16,500
ขอคารวะ
หนึ่งเท่าไหร่ครับเฮียชิ้นนี้
ก็จะรวมทั้งชุดไง
16,500
ชิ้นนี้ 16,500 อีก
ครับแล้วก็มีนี่อีก 3,500
โอ้โห
ไม่ว่าแล้วคุณจะสีอะไรจากโรงงานยังไงชิ้นนี้ก็ต้องดำ
ครับคือ
สีให้เลย
ทำเสียเลยไปเสร็จเลยครับเอาไปใส่ได้เลย
ไม่คิดราคาเพิ่ม
เฮียใจดีกันเลยเหรอ
เดี๋ยวก็แห่มาเต็มพระรามสอง นี้
ขาดทุนไม่เป็นไรครับใส่ไปเยอะ
โอ้โห วาตา
ๆวาตา
ล้อแท้ด้วยนะจ๊ะ
70,000
โอ้โห
ด้านท้าย โอ้โหสร้างไฟเอง
สร้างไฟเอง
ไฟท้ายเท่าไหร่ครับ
ไฟท้าย 8,000
8,000 บาท
8,000 บาท
ราคาไปรวมกันเอาเองนะครับคันนี้ไม่แพง
ใช่ครับ ช่วงยาวคันนี้
รถบานปลายแต่ราคาไม่บานปลายแต่ดูยังไงก็บานปลาย
ราคาไม่บานปลาย
ใช่
งงไหม
งง
ครับ
ใครสนใจก็ไปที่โชว์รูมทั่วประเทศ
โตโยต้า
โตต้า
ใกล้บ้านคุณได้นะครับ
ครับ
ใช่ครับผม
ใกล้บ้านคุณได้นะครับและนี่คือรถ Hilux Champ
ใช่
ที่สามารถเรียกว่ารอได้
อ่า
โดยที่สามารถเขาเรียกว่านะเหลือเงินอะ
ใช่
ซื้อรถราคาถูกเหลือเงินไปตกแต่งได้
ไม่ได้บานปลายเยอะมาก
ไม่ได้บานปลายเยอะถ้าท่านดู1 2 3 ดูเหมือนบานปลายแต่ไม่บานปลาย
ไม่กี่บาทนะ แต่ไม่บานปลาย
ครับ